ถ้าคุณเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย แล้วคิดว่าคุณไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงอะไรในบริษัท หยุดคิดแบบนั้นทันที เพราะสงครามตัวแทนหรือ Proxy Fight คือการต่อสู้ที่ผู้ถือหุ้นเล็กๆ อย่างคุณ รวมพลังจนสามารถโค่นล้มผู้บริหารระดับสูงได้จริง ๆ ปัญหาคือหลายคนไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไง และมีวิธีการอย่างไร ในโลกธุรกิจนี้ ผู้บริหารอาจไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง แต่ผู้ถือหุ้นต่างหากที่มีอำนาจมากกว่า แม้ว่าจะมีหุ้นเพียงเล็กน้อย แต่ถ้ารวมกันก็สร้างแรงสั่นสะเทือนได้ การยื่น proxy เป็นการใช้สิทธิออกเสียงแทน และอาจเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการบริษัทได้ทั้งหมด นั่นหมายความว่า คุณและคนอื่นๆ สามารถชี้ชะตาธุรกิจได้อย่างแท้จริง ถ้ารู้วิธีใช้เครื่องมือนี้ให้ถูกต้อง ใครจะคาดคิดว่าผู้ถือหุ้นรายย่อย จะกลายเป็นฮีโร่ที่เปลี่ยนเกมได้จริง แล้วคุณล่ะ เคยรู้ไหมว่าตัวเองมีพลังนี้อยู่ในมือ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยสิ